สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าส์มันส์คันปากคุณผู้ชมนะคะอยู่พี่เต๋าทีวีพูลคุณผู้ชมค่ะนะคะช่วงแรกช่วงนี้อยู่กับนี่เลยอาลิเทียนะคะลิปมันเสริมสิริมงคลนะคะดำตัดทองลักชูมากคุณผู้ชมนะคะตัวนี้เนี่ยนะคะช่วยในเรื่องของการเสริมเสน่ห์ในการเจรจาพูดคุยต่อรองนะคะใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณสุรศักดิ์วัดประดู่อัมพวานะฮะเนื้อลิปเนี่ยนะมีกลิ่นของกุหลาบด้วย1แท่งใช้ได้ประมาณ2เดือนนะ2เดือนพี่เต๋าใช้แบบใช้บ้างไม่ใช้บ้าง2เดือนนะแล้วก็เวลาขอเงินขอทองนี่มันได้ตลอดเลยคุณผู้ชมนะสารสกัดมาจากธรรมชาติแท้ 100% ไขผึ้งธรรมชาติเป็นฟิล์มบางๆเคลือบผิวนะคะทำให้ปากของเราชุ่มฉ่ำนะฮะแล้วก็ shea butter รู้อยู่แล้วชุ่มชื่นนะฮะน้ำมันมะกอกเวลาปากเราแห้งแตกเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะเราทาตัวนี้ไปเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะไปสมานรอยแตกแล้วทำให้เราไม่เจ็บนะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ทำให้ปากไม่แห้งแตกเป็นขุยอีกนะฮะกลิ่นหอมๆของกุหลาบนะฮะวันนี้อาริเทียลิปมันเสริมสิริมงคลนะฮะ1แถม1 1แถม1นะคุณผู้ชมนะคะราคาหลักร้อยนะคะ1แถม1ราคาหลักร้อยนะคะแล้วก็แถมฟรีนะคะผ้ายันอภิมหาเศรษฐีรวยตลอดชีวิตนะคะอันนี้ให้ฟรีเลยเก็บไว้ในเคสโทรศัพท์มือถือเรียกเงินเรียกงานนะฮะเก็บไว้ในกระเป๋าตังค์เรียกการเรียกเก็บเงินเก็บทรัพย์นะฮะหรือว่าจะเก็บไว้ในเก๊ะที่ทำมาหากินนะฮะเป็นเครื่องหมาย infinity การเงินการงานความรักโชคลาภนะคุณผู้ชมนะฮะปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสั่งซื้อนะคุณผู้ชมนะฮะอาริเทียลิปมันเสริมสิริมงคลนะฮะ1แถม1ราคาเพียงหลักร้อย 090-254-5319 จดเบอร์ให้ทัน 090-254-5319 หรือคุณสแกน QR code ได้เลยนะคะที่ขึ้นด้านล่างนะฮะสแกน QR code ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยสำหรับอาริเทียลิปมันเสริมสิริมงคลนะฮะ ยังคงเป็นเรื่องราวนะคะแฉกันไปแฉกันมาแต่ดูท่าทางแล้ว พีเค น่าจะเหนื่อยแล้วนะคะเพราะว่าโจลี่เหงียนแฉยับเลยคุณผู้ชมนะคะโอ้ตายแล้วพี่หนุ่มยังไงเนี่ย ยังไงคุณพี่ น้องเต๋าช่วยไม่ได้ น้องเต๋าช่วยพี่หนุ่มไม่ได้แล้วนะพี่หนุ่มต้องออกโรงเองแล้วนะ โอ้ พี่หนุ่มยังไงน้องเต๋าช่วยไม่ไหวแล้วนะ พีเครับเป็นคนในภาพเพจดังเผยโจลี่เหงียนมีแฟนใหม่แล้วเอ้า ยังไงคะ ถูกเอาคืนเอากลับนะคะอีกครั้งสำหรับ พีเค ปิยวัฒน์เข็มเพชรกับนางแบบเวียดนามนะคะขอภาพขึ้นเลยค่ะโจลี่เหงียนนางแบบเวียดนามหลังโพสต์ภาพเช็คอินที่เกาะสมุยในช่วงเวลาเดียวกัน พีเค ได้ออกมาชี้แจงเหตุการณ์ล่าสุดผ่านทาง EFM หลังจากนั้นเนี่ยคะเหงียนนะคะน้องเหงียนนะคะได้เคลื่อนไหวนะคะโดยการโพสต์ภาพ พีเค นั่งรอที่ล็อบบี้อพาร์ตเมนต์บอกว่า stalk อะไรนะ stalker เหรอ เขากลัว นางเกิดอาการกลัวผู้ชายคนนี้คำว่า stalker คืออาการกลัวหวาดระแวงและลัน นะคะมานั่งเฝ้าเขาใช่ไหม ใครเฮียอะไรล่ะ <laughs> พี่หนุ่มใช่ไหม พี่หนุ่มมาดูก่อน ใช่พีเคหรือเปล่า โอ้ น้องเต่าก็ช่วยไม่ไหวแล้วนะโอ้ นะคะเกิดอาการ stalker เขาบอกไปนั่งรอเขาตรงล็อบบี้โรงแรมจนเขากลัวแล้วก็นั่งที่ล็อบบี้อพาร์ตเมนต์ของเธออ๋อไม่ใช่อพาร์ตเมนต์โรงแรมค่ะตั้งแต่ 10 โมงฉันกลัวแล้วก็กลับบ้านด้วยซ้ำฉันโทรหาผู้จัดการแล้วก็ตำรวจเพื่อช่วยเหลือ ทำไมเขาถึงหมกมุ่นขนาดนี้ฉันกลัวจริงๆ stalker นี่คือเขากลัวนะเกิดอาการกลัวนะ นะคะ ซึ่ง พีเค ก็ยอมรับกับสื่อว่าเป็นตัวจริง เขายอมแล้วว่าเป็นตัวจริงเธอแต่เมื่อนานมาแล้วตอนที่ไปเที่ยวที่เวียดนามทั้งบอกว่าพอเห็นภาพก็ถูกแชร์ในโซเชียลก็เป็นภาพ stalker รู้สึกโกรธมากเขาเข้าใจไม่เข้าใจเหตุผลว่าอีกฝ่ายเนี่ยทำแบบนี้ทำไมในเมื่อไม่ใช่ความจริง แล้วจะเลิกยุ่งกับคนคนนี้แล้ว 100% นะคะคุณเขาถ่ายหมดเลยอ่ะ เขาถ่ายหมดเลยอ่ะนะคะ ขณะที่ล่าสุดนะคะเพจอรรถรสนะคะอันนี้เพจอรรถรสนะพี่หนุ่มไม่ใช่หนูนะเดี๋ยวพี่หนุ่มมาว่าน้องสาวนะ ปล่อยภาพแชทโจลี่เหงียนมิสเหงียนนะคะขึ้นข้อความระบุว่าตนเนี่ยไม่ได้ไปสมุยมา3 อาทิตย์แล้วแต่ตนนั้นเนี่ยไปวันที่2ที่ผ่านมาจ้า ไม่พอทางน้องเหงียนเนี่ยยังบอกว่าตนเนี่ยมีแฟนใหม่ไปแล้ว ไม่ได้คุยกับฝ่ายชายแล้วแต่ทางฝั่งนั้นเนี่ยก็ยังตามหึงตามหวงตนกับแฟนใหม่วอนคนไทยเลิกเอาหนูไปเกี่ยวแล้วก็ชื่อนี้ด้วยได้แล้วค่ะ ยังไงพี่หนุ่มต้องออกมาปราบอีเหงียนเองแล้วล่ะ มือปราบเหงียน โอ้ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ยบางข่าวก็ลงบอกวันที่1เลิกเมียใช่ไหม วันที่1บอกเลิกอะไรนะแฟนเขาชื่ออะไรนะน้องอะไรนะ น้องโยเกิร์ตวันที่9ไป บินไปกับเหงียน อะไรอ่ะ คืออะไรพี่หนุ่มหนูงงอ่ะรู้พี่หนูสงสัยแล้วพี่หนุ่มมันเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าพี่ชายดึงสติก็คือพี่หนุ่มใช่ไหมพีเคลั่นน้องนะคะ ล้มฉันก็ต้องปกป้อง ถ้าปัญญาอ่อนฉันก็ด่าแหลกนะคะ พี่หนุ่มหนูว่าพี่หนุ่มต้องด่าแล้วล่ะนะคะล่าสุดนะพี่หนุ่มนะคะพี่หนุ่มพี่ชายของพีเคนะคะพี่หนุ่มเข็มเพชรนะคะพี่ชายของพีเคก็ได้โพสต์ข้อความดึงสติน้องชายว่าวันนี้เจอพีเคสติค่ะตื่น ไม่มีใครช่วยอะไรเราได้เท่าตัวเราเองไวน์แดงและเหล้าไม่ได้ช่วยยิ่งดื่มยิ่งเพี้ยน จะโกรธก็ไม่เป็นไรไม่สนเพราะเป็นคนตรงนะคะ น้องล้มฉันก็ต้องปกป้องฉันล้มแล้วไม่ลุกอะไรวะแต่ล้มแล้วไม่ลุกปัญญาอ่อนฉันก็จะด่าแหลกน้องๆจากนิวยอร์กมาถามว่าเห็นพี่หนุ่มโดนเกรียนคีย์บอร์ดด่าที่ปกป้องน้องชายพี่เศร้าไหมไม่เศร้าค่ะไม่ได้อ่านไม่ได้สนใจดีพี่หนุ่มเหมือนหนูนะคะไม่ได้อะไรนะไม่ได้คลอดอะไรนะ อ๋อไม่ได้คลอดพ่อคลอดแม่ <laughs> พี่หนุ่มก็แรงอ่ะพี่หนุ่มเลิศหนูชอบนะไม่ได้คลอดพ่อคลอดแม่ฉันมาด่าฉันมากๆเดี๋ยวฉันก็เพื่อนฉันเป็นผู้พิพากษาทนายดังๆเดี๋ยวเขาก็ลุยให้เองเลิศค่ะพี่หนุ่มขาพี่หนุ่มเลิศ <laughs> กูยอมพี่หนุ่มตื่นได้แล้วนะ เงินทองถูกเอาไปหมดก็แล้วไม่เป็นไรเขาอยาก ได้ให้เขาไปจะได้จบนะคะจากนั้นพี่หนุ่มเข็มเพชรเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความพร้อมนะคะแท็กไปที่ PK อีกว่าตื่นเนาะเลิกยุ่งเอาเวลามาช่วยพี่ดูแลแม่ถูกต้อง จันไรขนาดนี้อะไรอะเจ๊มอยเขาแชร์ ให้เห็นทั้งโลกแล้ว พี่หนุ่มแกก็ติดตามข่าวนะคะ นะคะอะไรเฮี้ย ฮะ เฮียเฮียใช่ไหมอาเฮียเฮียเนาะอะไรอาเฮียเฮียเอาออกจากชีวิตให้หมดโลกแห่งความจริงโฟกัสกับงานถ้ายังไม่หยุดจะอาละวาดใส่ และเดี๋ยวอีเหงียนเนี่ยจะเดือดร้อน <laughs> ก่อนจะลบโพสต์ดังกล่าวออกไป พี่หนุ่มต้องจัดการแล้วว่าจริงๆพี่หนุ่มพีเคเอาไม่อยู่แล้ว พีเคไปแล้วพี่ พีเคไปแล้วจริงๆหลงเขาแล้วอ่ะรันเข้าใจป่ะหลงหนักเลยอ่ะ ไปตามเฝ้าเขาอย่างงุ้นอย่างนี้แล้วก็จะไปหาเขานู่นนี่นั่นแสดงว่าหลงหนักแล้วพี่หนุ่มต้องจัดการแล้ว อันนี้หลงแล้วพี่หนุ่มพีเคหลงเขาแล้วหลงโจลี่เหงียน หลงน้องเหงียนต้องให้พี่หนุ่มจัดการ แต่เหงียนเขาก็บอกเลยว่าเขา stalker เขากลัว เหงียนเขาบอกเขากลัวนะไปเฝ้าเขาแล้วมันก็มีกระแสข่าวลือว่าเหงียนจริงๆก็อยู่สมุยใช่ไหม แต่อยู่กับแฟนใหม่ แต่กลัวพีเคใช่ไหม ยังไงพี่หนุ่มจัดการเถอะพี่หนุ่มต้องลงเองแล้วล่ะโอ้จริงพี่หนุ่มเรื่องจริงนะคะเพราะว่าพีเคเขา ความรักบังตา ความรักบังตา ความรักบังตาเรียบร้อยแล้วพี่หนุ่มต้องลงแล้วล่ะพี่หนุ่มจริงไม่งั้นถ้าของพี่หนุ่มไม่ลงนะ แล้วเดี๋ยวจะโดนอีลูกสาวเหงียนแฉอีกนะ แฉแหลกเลยนะยีเหงียนเนี่ย แฉผู้ชายพูดวันนี้อีกไม่กี่นาทียีเหงียนลงอ่ะ แล้วถ่ายรูปเก็บรายละเอียดไว้หมดอ่ะต้องระวัง ต้องระวังเพราะว่า อย่างนั้นเขาไม่ใช่คนไทยไง เขาเป็นเวียดนามไงเขาไม่ได้มาหากินในเมืองไทยอยู่แล้วไงเขาก็ไม่ได้สนไง โอ้ อ่ะแนะนำค่ะอยากใช้ความรักดีๆใช่ไหมลัน มีทางออก อารีเทีย อารีเทีย ทาลิปมันเสริมสิริมงคลตัวนี้ใช้ได้2 เดือนนะ อารีเทียลิปมันเสริมสิริมงคล การเจรจาพูดคุยการงานจะลุล่วงพี่หนุ่มฟัง <laughs> ความรักจะดีขึ้นมาด้วยนะคะคนจะรักคนจะเอ็นดูถ้าเราใช้อารีเทีย อันนี้ปลุกเสกนะคะ โดยท่านเจ้าคุณสุรศักดิ์วัดประดู่อัมพวาลิปเนี่ยนะครับมีสารสกัดจากธรรมชาติแท้ 100% หอมมากดำตัดทองลักชูลักชูสุดๆราคาหลักร้อยนะคะไข่ผึ้งธรรมชาติจะเป็นฟิล์มเคลือบผิวบริเวณปาก shea butter ทำให้ปากชุ่มชื่นน้ำมันมะกอกทำให้ปากที่แห้งแตกกลับมาชุ่มฉ่ำและมีชีวิตชีวาเป็นธรรมชาติอีกครั้งมีกลิ่นหอมๆเบาๆของกุหลาบนะคะ1แถม1ในราคาหลักร้อยแล้วก็แถมฟรีเป็นการ์ดผ้ายันอภิมหาเศรษฐีร่ำรวยตลอดชีวิตเลยนะคะปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะคะเครื่องหมาย infinity การเงินการงานความรักโชคลาภนะคะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสั่งซื้อได้เลย 090-254-5319 090-254-5319 หรือสแกน QR Code ด้านล่างสั่งซื้อได้เลย1แถม1ราคาหลักร้อยสำหรับลิปมันอารีเทียลิปเสริมสิริมงคลพักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ